สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกัน เช่นเคยเช้านี้นะครับทาง ไลฟ์สดของ myzegrain ทางช่องทางของ Facebook กับของ YouTube นะฮะ วันนี้ผมเอาเรื่องที่เราได้ฟังกันบ่อยๆมาพูดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเรื่องของการควบคุมอาหารอย่างไร ให้ สามารถบำบัดเบาหวานได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ยา ถึงแม้จะพูดบ่อยแต่ก็เป็นเรื่องที่หลายท่านสนใจ นะครับสนใจมาก เราก็เลยเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ถึงเรื่องของข้อปฏิบัตินะครับ เพราะเห็นว่าข้อปฏิบัติอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานแล้วอยากที่จะ หายจากโรคเบาหวานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยานะครับ ก่อนอื่นขออารัมภบทนิดหนึ่งก่อนว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยผมแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เขาเป็นเบาหวานแล้วเขาไม่สนใจอย่างอื่น เขาใช้ยาอย่างเดียว เขาหาผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวนะครับพึ่งยาอย่างเดียวใครจะพูดยังไงเขาไม่เชื่อ จะควบคุมอาหารยังไงเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ทำตามที่เขาคิดเองครับเขาก็ไป ปฏิบัติตามที่ ท่านผู้เชี่ยวชาญได้ สอนไว้หรือบอกไว้นะครับแบบนี้ก็เป็นกลุ่มที่1ซึ่งกลุ่มที่1นี้ทางศูนย์ซีเกรนเราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะครับเพราะว่ามันเป็น เรื่องของความเห็นส่วนตัว เพราะถึงอย่างไรท่านก็ไม่เชื่อวิธีอื่นอยู่แล้วในการบำบัดเบาหวาน แล้วก็ไม่เชื่อว่าเบาหวานจะสามารถ บำบัดได้จริงด้วยผมก็เลย ตั้งไว้เป็นท่านเป็นกลุ่มที่1นะครับก็คือเรื่องของไม่ เข้าไปต่อแย่ด้วยไม่เข้าไป จัดการหรือแนะนำอะไรนะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ผมเข้าไปดูแล ให้อยู่เสมอๆนั่นคือกลุ่มที่ ต้องการหายจากโรคนี้ แล้วก็ไม่อยากกินยา นะครับ เพราะว่ามั่นใจว่ายังมีวิธีการรักษาอื่นๆที่เขาไม่รู้ ว่าเบาหวานสามารถดูแลได้ด้วยการที่ไม่ต้องกินยา แต่ใช้วิธีการควบคุมอาหารอย่างถูกต้อง อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะเข้าไปดูแลให้นะครับ เป็นวิธีการที่น่าสนใจ ดังนั้นจึงบอกว่าจริงๆแล้วโรคเบาหวานเป็นโรคที่รักษาได้ และก็ไม่ใช่รักษาด้วยวิธีเดียวนะครับ โรคนี้เป็นโรคที่สามารถรักษาได้ด้วย หลายๆวิธีด้วยกัน และวิธีของศูนย์ซีเกรนที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่เรามีความชำนาญมาก เพราะว่าเราคุ้นเคยกับโรคนี้มา 27 ปีแล้ว จะขึ้นปีที่ 28 แล้วนะครับ มีผู้ป่วยเบาหวานให้เรามาดูแลให้ เราควบคุมอาหารให้ออกแบบเรื่องอาหารให้ จนกระทั่งเขาสามารถที่จะกลับไปสู่ความเป็นปกติได้ นะครับนับเป็นพันๆท่าน ที่ผ่านมือของเราไปนะครับแล้วก็ สนใจแล้วก็ขอบคุณในสิ่งที่เราทำให้นะครับ เนื่องจากศูนย์ซีเกรนเราเป็น กิจการที่เรามีโรงงานผลิตอาหารทดแทน เป็นอาหารสุขภาพของเราเองมานานแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 ปีนี้ก็6 67 แล้วนะครับก็27 ปีแล้วจะย่างเข้า28 ปี ก็เป็นสิ่งที่เรา มีมาตรฐานมาตลอดนะครับ โรงงานเราก็ได้รับอนุญาตเป็นมินิ GMP นะฮะจาก กระทรวงสาธารณสุข และผลิตภัณฑ์ของเราอาหารทดแทนของเรา หรืออื่นๆใดก็ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อยนะครับ และเราก็มีการวางแผนมีการ ให้ข้อปฏิบัติกับท่านผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานที่ไม่อยากจะใช้ยาต่อไป ได้ปฏิบัติอย่างง่ายๆนะครับง่ายๆเลยไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยากเลยนะครับ สามารถที่จะ เอาอาหารของเราไปรับประทานได้ แล้วก็ปฏิบัติตัวควบคุมอาหารอื่นๆให้ถูกต้องได้ท่านก็จะสามารถ ออกจากโรคนี้ได้อย่างง่ายดาย เมื่อก่อนนี้เราใช้เวลาประมาณ14 เดือน ในผู้ที่เป็นเบาหวานเรื้อรัง ที่เป็นเยอะๆนะฮะเมื่อก่อนเราใช้เวลาถึง14 เดือนกว่าที่ เราจะสามารถควบคุมน้ำตาลให้เป็นปกติได้ ในผู้ที่เป็นเบาหวานเรื้อรัง เป็นเบาหวานแห้งนะฮะที่แขนขาลีบนี่แหละ14 เดือนในสมัยก่อน เมื่อ 3-4-5 ปีที่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบไว้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกไปให้ มีความก้าวไกลมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะควบคุมเบาหวานที่เมื่อก่อนต้องใช้เวลาถึง14 เดือนนะในผู้ป่วยเบาหวานเรื้อรัง เดี๋ยวนี้สามารถที่จะควบคุมให้เป็นปกติได้ น้ำตาลลงมาเป็นปกติได้ในใช้เวลาประมาณ 4-7 เดือนนะครับ แต่ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์มากขึ้น ตามเงาไปเงาตามตัวนะครับ ก็เป็นอะไรที่หวือหวาฮือฮามากในกลุ่มของผู้บริโภคของศูนย์ซีเกรนนะครับ ทุกวันนี้เราก็ยังมีผู้ ป่วยเบาหวานเข้ามา เพื่อให้เราดูแล เพื่อให้เราออกแบบอาหารให้ เพื่อเราจัดสูตรอาหารให้อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ ทั้งติดต่อมาทางไลน์บ้างทั้งโทรศัพท์บ้างก็มีประจำทุกวันอาหารที่เรา จะให้ท่านผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานควบคุม ก็มีอยู่2มื้อด้วยกัน หลักๆนะ มีอยู่2มื้อส่วนมากจะใช้ ให้ เป็นมื้อเช้ากับมื้อเย็น นะครับพูดง่ายๆว่ามื้อเช้ากับมื้อเย็นทานอาหารผมนี่แหละ นะครับทานอาหารผมนี่ เป็นอาหารทดแทนที่เป็นอาหารทำจาก เมล็ดธัญพืช7ชนิด แล้วก็มีส่วนผสมอีกอื่นๆอีกมากมาย ในผลิตภัณฑ์นั้นนะครับเพื่อที่จะใช้ในการฟื้นฟูอวัยวะ ใช้ในการปรับสมดุลใช้ในการเสริมโปรตีนต่างๆก็เป็นอาหารทดแทนที่เอาไปชงหรือเอาไปปั่นทาน ทีนี้ที่เราบอกว่าเราสามารถที่จะจัดการกับเบาหวานได้เร็วขึ้นกว่าก่อนจาก 14 เดือนมาเป็น 4-7 เดือนก็เพราะว่า เรามีผลิตภัณฑ์อีก 3 ชนิดที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ที่เข้าไปทำให้ เกิดการบำบัดได้อย่างดีเยี่ยมและกระชับมากนั่นก็คือ ตัววิตามินซีนะครับที่มาจากผล Acerola Cherry 100% อันนี้เป็น Product เดียวในประเทศไทยที่มี ก็คือเป็นวิตามินซี 100% ที่ไม่ได้เป็น เคมีเลยนะครับเป็นธรรมชาติจากผล Acerola Cherry ล้วนๆทั้ง 100% เลย ก็เอามาเกี่ยวข้องเพื่อเอาไว้ในการฟื้นฟู ภูมิต้านทาน ฟื้นฟูเซลล์ฟื้นฟูเยื่อหุ้มเซลล์ ฟื้นฟูอวัยวะต่างๆด้วยนะครับ อีกตัวต่อมาที่สามารถที่จะบำบัดเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่เอามาร่วมด้วยก็คือตัว probiotic นะครับตัว probiotic เนี่ยจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นภูมิต้านทานในช่องท้อง ให้แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ในสารคัดหลั่งของตัวจุลินทรีย์ทั้ง 14 สายพันธุ์ที่มีอยู่ใน probiotic ของเรานั้นก็ แทรกซึมเข้าไปอยู่ในระบบเลือด เข้าไปฟื้นฟูตับอ่อนโดยตรงได้ นะนี่เป็นสิ่งที่ น่ายินดีมากนะครับ สุดท้ายที่เป็นอีก product หนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ตัวกรดอะมิโนจำเป็น กรดอะมิโนจำเป็นของเราใช้ชื่อว่าอะมิโนไบซีเกรน ก็ทานเช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดพร้อมอาหารของเรานี่แหละ เขาก็จะทำหน้าที่ในการสร้าง โปรตีนสมบูรณ์ ให้กับเรานะครับ ตัวโปรตีนสมบูรณ์นี่แหละครับจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะเข้าไปฟื้นฟู เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายให้เป็นปกติ นะครับให้เป็นปกติ อันนั้น เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัว กรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยเข้าไปในการฟื้นฟูเซลล์ เมื่อฟื้นฟูเซลล์นั่นก็หมายความว่าเขาสามารถฟื้นฟูอวัยวะได้ นะครับเพราะว่า อวัยวะประกอบด้วยเซลล์ต่างๆมากมาย ดังนั้นอวัยวะที่จะรับการฟื้นฟูอย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำก็คือเรื่องของการฟื้นฟูตับฟื้นฟูตับอ่อน ฟื้นฟูไตนะครับ ก็จะเป็นอวัยวะที่ใช้ในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนอินซูลินเข้าไปในร่างกายเพื่อ ใช้ในการดึงเอาน้ำตาลไปให้เผาผลาญเป็นพลังงานได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ดังนั้นทั้งอาหารทดแทนของเรานะครับที่เป็นธัญพืชทั้งตัวเครื่องดื่มปันนะที่เป็นวิตามินซี ทั้งตัว probiotic ทั้งตัวกรดอะมิโนจำเป็นก็จึงเป็น4ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน นะครับเป็น4ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ที่เราใช้ในเรื่องของการฟื้นฟู อวัยวะฟื้นฟูเซลล์ฟื้นฟูตับอ่อนฟื้นฟูตับ ให้แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นสามารถดึงเอาน้ำตาลส่วนเกินที่ท่านมีอยู่ในร่างกายเนี่ย เอาไปเผาผลาญเป็นพลังงานได้เพิ่มขึ้น แต่มีข้อแม้อยู่ว่าท่านจะต้องไม่เติม น้ำตาลส่วนเกิน เข้าไปในร่างกายอีกนะอันนี้ก็เป็นนี่แหละเป็นข้อปฏิบัติที่ จะต้องปฏิบัติถึงต้องบอกว่าควบคุมอาหารไง งั้นการที่เราจะไม่เอาน้ำตาลส่วนเกินเข้าไปในร่างกายเพิ่มอีก นั่นคือหลักการของการควบคุมอาหาร เราจะไม่กินอาหารอะไรที่ทำให้มีน้ำตาลเพิ่มขึ้นในร่างกายเพิ่มขึ้นอีกอันนี้จึงเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญคือข้อที่3ก็คือเรื่องของอาหารกลางวัน งั้นตัวอาหารกลางวันจึงเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ในการที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้น ไม่กินอาหารที่มีแป้งมากเกินไป น้ำตาลมากเกินไปเข้าสู่ร่างกาย นะครับ ดังนั้นเรามาดูที่ว่าอาหารทั้งหมดที่เราจะกินในแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้าง สำหรับท่านที่จะสนใจในการที่จะ บำบัดเบาหวานให้หายไปโดยที่ไม่ต้องใช้ยา นะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มต้นที่อาหารเช้ากับอาหารเย็นก่อนอาหารเช้ากับอาหารเย็นจัดการให้ผู้ป่วยทานเป็นอาหารทดแทน สูตรใดก็ได้นะครับเรามีทั้งหมด5สูตรด้วยกัน ซีเกรนพลัสซีเกรนโปรบอดี้คลาสทานแทนนูรีนะครับ แล้วแต่ท่านเคยชินกับสูตรไหน หรือสนใจสูตรไหนหรือถ้าไม่ทราบว่าควรจะทานสูตรไหนก็ ติดต่อผมมานะครับผมขอประวัติขอความเป็นมาของร่างกายท่านหรือผล ตรวจเลือดได้ก็ยิ่งดี น้ำหนักตัวส่วนสูงอายุนะครับผมก็จะได้วางแผนให้ว่าท่านควรจะกิน อาหารธัญพืชของผมสูตรไหน วิธีการคือเอาอาหารธัญพืชของผมเนี่ย1ซอง ผสมกับปันนะ1ซองซึ่งเป็นวิตามินซีนะ แล้วก็ผสมกับ probiotic 1ซอง มี3ตัวด้วยกัน ที่ต้องกินคู่กันกินพร้อมกัน นะครับอาหารธัญพืช1ซองปันนะ1ซอง แล้วก็ probiotic 1ซองเทรวมกัน นะครับเทรวมกัน แล้วก็เติมน้ำเย็นลงไป เหตุผลที่ให้ทานน้ำเย็นเพราะว่าน้ำเย็นมันจะทำให้ชูรส ทำให้อร่อยนะครับ แต่จะใช้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ไม่เป็นไรแต่ห้ามใช้น้ำร้อนนะครับห้ามใช้น้ำร้อน ต้องใช้น้ำอุณหภูมิห้องอย่างน้อยนะเป็นน้ำอุณหภูมิธรรมดาปกติเพราะไม่งั้นเดี๋ยว ความร้อนจากน้ำมันจะไปทำลายเชื้อจุลินทรีย์ให้ตายซะ ก็ใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องในปริมาตร 250 ถึง 300 ซีซี เติมลงไป แล้วก็ควรจะใช้โถปั่นขนาดเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่เล็กๆไปซื้อเอาตามห้างที่ แผนกเครื่องครัวแผนกเครื่องไฟฟ้าตามห้างใหญ่ๆหน่อยนะครับ ไปเลือกเอาเลยเป็นโถปั่นชนิดที่ต้องเสียบปลั๊ก ใช้ไฟบ้านนะครับ ก็คือเอาธัญพืช1ซอง ปันนะ1ซอง probiotic 1ซอง เทลงไปในโถปั่น แล้วก็เติมน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องลงไป 250-300 ซีซี ต้องการข้นหรือต้องการไม่ข้นก็ สุดแท้แต่ให้อยู่ในเกณฑ์ระหว่าง ปริมาณน้ำ 250-300 ซีซี นะครับ แล้วก็ปั่น ปั่นปื๊ดปื๊ดเนี่ยประมาณสัก แค่ 10 วินาทีเองทานได้เลย แล้วรสชาติอร่อยมากนะครับ รสชาติอร่อยมาก เพราะว่าตัวปันน่าจะเป็นตัวนำ ให้รสชาติอร่อยนะครับ เพราะว่าตัว ผลอะเซราเชอรี่มันเป็นอะไรที่ เกิดความ เปรี้ยวอมหวาน นะครับ แล้วเราก็ใส่สารที่เรียกว่าเป็นสารเพิ่มความหวาน แทนน้ำตาลลงไปด้วยนะครับดังนั้นความหวานซึ่งเกิดจากเครื่องดื่มชุดนี้เนี่ย จึงเป็นความหวานที่สามารถที่ให้ผู้เป็นเบาหวานทานได้ เนื่องจากว่า สารให้ความหวานเป็นสารซูคราโรสนะครับ ไม่มีพลังงาน แต่รสชาติเหมือนน้ำตาล ไม่ใช่รสชาติเหมือนน้ำตาล ความหวานเหมือนน้ำตาลนะครับ ความหวานเหมือนน้ำตาล แต่มันไม่ใช่น้ำตาล แต่เป็นสารให้ความหวานที่ปลอดภัย สามารถใช้ได้ในวงการของ อาหารทั่วไปต่างๆได้หมดเลย จะไปผสมลงไปในเครื่องดื่มอื่นๆ หรือในอาหาร แกงผักต่างๆ เพื่อเพิ่มความหวาน ได้หมดเลย โดยที่ไม่มีพลังงานนะครับ ดังนั้นในมื้อเช้ากับมื้อเย็นให้ทานแบบนี้นะครับธัญพืช1ซอง ปันนะ1ซอง probiotic 1ซอง ปั่นกับน้ำเย็น 250 ซีซี หรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะครับ ทานแทนอาหารเลย นั่นหมายความว่าอาหารเดิมที่เป็นอาหารเช้าของท่าน กับอาหารเย็นที่เคยทานอยู่ ทานข้าว ทานโจ๊ก ทานก๋วยเตี๋ยว ทาน อะไรก็สุดแท้แต่ให้ยกเลิกไปไม่กิน นะครับ เพราะว่าเราต้องการบำบัดเบาหวาน ก็กินอาหารชุดนี้ของเรา 3 ตัว ผสมกัน มื้อเช้าครั้งหนึ่ง เย็นครั้งหนึ่ง กี่โมงก็สุดแท้แต่ ก็เดิมก็ทานเดิมเวลาเดิมที่ท่านทานอาหารเช้าอาหารเย็นนั่นแหละ นะครับ พอทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย อะมิโนไบซิเกรน 2 เม็ด ซึ่งเอาไปสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์นะครับ เช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ด พร้อมอาหารที่เราทานไป ก็เป็นอันเสร็จสรรพ อาหารเช้าเย็น ให้ทานตามนี้ นี่คือหลักการของการปรับสมดุลทางโภชนาการ และเป็นการหลักการของการฟื้นฟูอวัยวะฟื้นฟูเซลล์ ให้แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น โดยที่เราจะไม่กินอาหารที่เป็นแป้งน้ำตาลหรือไขมันเพิ่มเข้าไปอีก นี่คือสูตรสำคัญมากในการที่จะบำบัดเบาหวานโดยที่ไม่ต้องใช้ยา โดยอาหารทดแทน 2 มื้อเช้าเย็น ต่อมามื้อกลางวันนะครับมื้อกลางวันที่เราโอเพ่นให้ท่านทานอาหารได้ปกติเลย นะครับแต่ว่าควบคุมดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับข้าวที่ทาน ให้เป็นข้าวกล้องทัพพีเดียวพออย่าทานเยอะ ถ้าในกรณีที่หาข้าวกล้องไม่ได้จริงๆนะก็เอาข้าวขาวก็ได้ ถ้าข้าวขาวทานประมาณสักครึ่งหรือค่อนทัพพีพอ เอาน้อยๆไม่ต้องทานเยอะนะ ส่วนกับข้าวไม่ได้ห้าม กับข้าวทานตามสบาย อะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นกับข้าวที่ปรุงรสอ่อนๆอย่าปรุงรสจัด พยายามเลี่ยงน้ำจิ้มนะครับ พวกน้ำจิ้มต่างๆพยายามเลี่ยงเพราะน้ำจิ้มจะมีส่วนของน้ำปลาน้ำตาลเยอะ กินอาหารกลางวันแบบนี้ สบายใจได้เพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมสตริกอะไรนะ ก็คือกับข้าวต่างๆทานได้ตามปกติ เพียงแต่ขออย่างเดียวคือให้ปรุงรสอ่อนๆอ่อนๆนะครับ แล้วถ้าเผื่อเลือกได้ เนื้อสัตว์ ถ้าเลือกได้ควรจะเป็นเนื้อปลา นะครับถ้าเลือกได้ เนื้อปลาก็ได้อกไก่ก็ได้สองอย่างเนี่ยเหมาะสม แต่ถ้าจะทานหมูไก่เนื้อโอเคก็ได้เหมือนกันแต่อย่าทานเยอะแต่ถ้าเลือกได้นะนี่ผมพูดในกรณีที่ว่าที่ถ้าเลือกได้ ก็ควรทานเนื้อปลากับเนื้อกับอกไก่ เป็นหลักนะครับ ส่วนอาหารต่างๆที่ต้องห้ามที่ควรจะยุติก็คือของทอด ของทอดไม่ควรทาน พวกไก่ทอดพวกปลาทอด พวกเนื้อสัตว์ต่างๆที่เอามาทอดเอามาชุบแป้งทอดหรือหมูสามชั้นทอดอะไรก็แล้วแต่ควรจะงดนะครับควรจะงด แต่อาหารประเภทผัด ทานได้ พวกผัดผักรวม ต่างๆนะครับ พวกอาหารผัดประเภทผัดทานได้แต่ของทอดควรเลี่ยง ยกเว้นไข่เจียว ไข่เจียวในขอเป็นของยกเว้นนะครับไข่เจียวทานได้นะฮะเพราะไข่เจียวเป็นของทอดเป็นของทอดชนิดเดียวที่อรุ่มอร่วยครับอีกอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะ อรุ่มอร่วยทานได้คือปลาสลิดทอดนะอันนั้นโอเค ก็สามารถทานได้นะครับคือเราเพียงแต่ว่าพยายามเลี่ยงน้ำมัน ของทอดให้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับ นั่นคืออาหารกลางวัน ทานให้พออิ่ม นะครับทานให้พออิ่ม นะก็ผ่านไปทั้ง3มื้อแล้วนะครับ มื้อเช้ามื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะครับ3มื้อ ทีนี้อาหารอีกมื้อหนึ่งที่สำคัญมากคืออาหารระหว่างมื้อ นะครับ อาหารระหว่างมื้อส่วนมากท่านก็จะทานของว่างทาน coffee break ทานขนมทานเบเกอรี่ ทานไอศครีมทาน ของขบเคี้ยวต่างๆให้เปลี่ยนซะ ชากาแฟยังทานได้นะครับ ชากาแฟยังทานได้น้ำตาลไม่ใส่ใช้น้ำตาลเทียมนะครับ ชากาแฟทานได้แต่พวกขนมของเคียงพวกเอแคลร์พวกเค้กพวกบลูเบอรี่ต่างๆนะครับที่ปรุงมาเป็นเค้กอันนั้นไม่เอานะครับ งดเว้นจะไม่เอา หรือผลไม้ก็ ที่ประเภทผลไม้ที่หวานจัดหน่อย พวกลำไยพวกลิ้นจี่พวกลองกอง พวกส้มพวก กล้วยต่างๆควรจะงดไว้ก่อนนะครับงดไว้ก่อน เอาไว้ให้น้ำตาลสะสมมาลงดูในค่าที่มันสวยงามก่อนค่อยกลับมาทานใหม่ได้ นี่พูดถึงน้ำผลไม้ที่หวานมากนะครับ ตอนแรกนี้ก็งดไว้ก่อน นะฮะ ทานได้คืออะไรครับไข่ต้ม อาหารระหว่างมื้อที่ดีที่สุดเลยคือไข่ต้ม รอให้เราหิว รอให้เราอยากหรือโหยต่างๆเพราะว่าคนเป็นเบาหวานหนักๆมักจะโหยนะครับอยากแล้วก็โหย ไข่ต้มนี่แหละครับ1ฟองทั้งไข่ขาวไข่แดงทานได้เลย กับน้ำ1แก้วตามไปอยู่เลย อาจจะเป็นอาหารที่ไม่ถูกปากนักหรือไม่ชอบมากนัก แต่เป็นอาหารที่ดี ที่ไม่ทำให้น้ำตาลเพิ่มขึ้น ดังนั้นคนที่จะบำบัดเบาหวานได้อย่างที่เรียกว่าให้ ลดน้ำตาลเป็นปกติเลยเนี่ยนะเราก็จะต้องแลกกับ ความอยากความโหย ต่างๆนะครับเราจะต้องยุติ การกินอาหารต้องห้าม ที่มีผลต่อเรื่องของน้ำตาลในเลือด หรือไม่กินผลไม้หวานน้อยๆ ฝรั่งชมพู่แก้วมังกรมะละกอแตงโมอย่างเงี้ย ทานได้ ทานได้พอสมควรนะครับทานได้พอสมควร อันนี้ก็จะเป็นอีก วิธีหนึ่งที่จะป้องกันให้เราสามารถที่จะอยู่ได้ปกติ ท่านก็ทำงานได้เป็นไปตามปกตินะครับทำงานทำการได้เป็นไปตามปกติไม่มีอะไรขัดข้อง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนอาหาร ที่เคยทานอร่อยเคยทานเยอะ ที่มันทำให้ท่านเป็นเบาหวานนะ ยุติซะ นะครับอาหารที่ยุติแน่นอนคือน้ำอัดลมนะครับ แอลกอฮอล์ น้ำหวาน ขนมหวานทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นของฝรั่งของไทย ของจีนของแขกไม่เอาเลยนะครับพวกนี้ ยุติหมดเพราะมันเป็นน้ำตาล ดังนั้นเมื่อท่านทำได้ดังนี้แล้ว ร่างกายก็จะเซตตัวให้ ควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น นะครับน้ำตาลก็จะค่อยๆ มีปริมาณลดลงลดลงเรื่อยๆ ตามที่ เราควบคุมอยู่ ใช้เวลาประมาณ1เดือนแรกจะเห็นผลแล้วว่า ระดับของน้ำตาลลดลงได้มากพอสมควรนะครับ1เดือนแรกจะเห็นผลแล้ว ว่าน้ำตาลเราลงสู่ คือลดระดับละนะครับเห็นชัดเจน เดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4เห็นลงมาชัดเจนมาก โดยเฉพาะยิ่งน้ำตาลสะสมนะครับก็จะสามารถ ลงมา เป็นปกติได้ภายในไม่เกิน7เดือนสำหรับท่านที่เป็นเบาหวานที่เป็นเยอะนะ แต่ถ้าเป็น ไม่เยอะเท่าไหร่น้ำตาลสะสม7 8 9ประมาณนี้นะ แล้วก็น้ำตาลกลูโคสประมาณ200ประมาณนี้อันนี้ใช้เวลาประมาณ4เดือน ถ้าท่านควบคุมแล้วก็เข้มงวดกับตนเองกินอาหารตามที่ผมแนะนำให้ไปแล้ว อย่างถูกต้อง 100% ท่านก็จะเห็นตัวเลขของน้ำตาลสะสมลงต่ำกว่า 6% โดยไม่ต้องกินยา นะครับ นั่นหมายความว่าธรรมชาติได้คืนความเป็นปกติให้กับท่าน นะท่านก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เป็นไปตามปกติ โดยปราศจากเบาหวานอีกต่อไป นะครับนั่นคือวิธีการ ดังนั้น ผมก็จึงจัดโปรโมชั่นอาหารทดแทนของเรานะครับ จัดโปรโมชั่นอาหารทดแทนราคาถูก ใครสนใจโทรศัพท์มาหรือถ้าเผื่อแจ้งข่าวทางไลน์ เราเป็นการแจ้งข่าวทางไลน์ให้เรียบร้อยแล้วท่านอ่านในไลน์ท่านก็จะได้เห็นโปรโมชั่นพิเศษที่เรา นำเสนอหรือถ้าเผื่อท่านไม่ได้ผ่านทางไลน์ ท่านอาจจะดูจาก Facebook หรือ YouTube โดยตรง และเกิดความสนใจว่าอยากจะทานอาหารชุดนี้ อยากจะหายจากเบาหวานโดยที่ไม่ต้องกินยานะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อ ผ่านช่องทางทางด้านทางเบอร์โทรศัพท์มาได้ ทางหน้าจอทางนี้ก็จะขึ้นเป็น เบอร์โทรศัพท์กับทางไลน์ท่านเรียบร้อยนะครับท่านก็ติดต่อมาได้เลย ดังนั้นสูตรอาหารที่หลักๆที่เราจัดเอาไว้เป็น4ชนิดให้ท่านผู้ชมได้ทานก็ขอสรุปช่วงท้ายนะครับว่า ข้อที่1ก็จะเป็นอาหารทดแทนที่จะมีสูตรหลากหลาย เลือกเอาสูตรเดียวนะครับสูตรเดียว แต่ถ้าเผื่อท่านไม่รู้ว่าควรทานสูตรไหนท่านก็ติดต่อผมมา ให้ข้อมูลส่วนตัวมาให้ระดับน้ำตาลมาให้น้ำหนักตัวความสูงมา ผมก็จะได้บอกให้ได้ว่าท่านควรทานอาหารสูตรไหนนะครับเพราะว่าราคาไม่เท่ากัน คุณภาพไม่เท่ากันนะครับ นั่นคืออาหารทดแทนตัวที่1ตัวที่2คือผงวิตามินซีปันนะ ที่จะเป็นตัวปรุงรสให้อร่อยด้วยแล้วก็ได้วิตามินซีธรรมชาติด้วยนะครับ อันที่3ก็คือตัว probiotic เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้ ฟื้นฟูกระตุ้นภูมิต้านทานแล้วก็ฟื้นฟูตับอ่อน ให้ท่านได้แข็งแรงขึ้น สุดท้ายก็คือตัว อะมิโน myzegrain คือกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดนะครับ สำคัญมากตัวนี้เอาไว้ในการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ให้กับท่าน ท่านก็จะได้หาย จากโรคเบาหวานโดยเร็วพลันนะฮะด้วย หลักการทานอาหาร4ชนิดแล้วก็การวางแผนซึ่งแผนของผมที่วางไว้นี่ง่ายมากนะครับที่พูดไปแล้วท่านก็ฟังแล้วก็คงจะรู้สึกว่าง่าย นะครับไม่ยากเลยนะ เพียงแต่อาหารเช้าอาหารเย็นที่ผมสร้างขึ้นผมออกแบบขึ้นอันนั้นเป็นจุดสำคัญเป็นจุดพลิกผัน ที่จะทำให้ เบาหวานท่านยุติลงไปในที่สุดได้นะครับก็โดยอาหารเช้าเย็นนั่นแหละ ส่วนมื้อกลางวันที่ท่านทานปกตินั้นอันนั้นเป็น อาหารที่ท่านทานต้องทานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ทานด้วยการควบคุม ในปริมาณหรือชนิดที่เหมาะสมตามสมควรด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ผมจะมีข้อปฏิบัติให้ถ้าเผื่อใครยังจำไม่ได้หรือต้องการทบทวนต่างๆก็ติดต่อมานะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลย ตอนนี้ เรียนอีกครั้งหนึ่งคงมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย สำหรับอาหารชุดนี้นะครับมันมีลดราคาให้แล้วก็มีแถมด้วยนะครับสนใจอย่างไรก็โทรศัพท์มาติดต่อได้ สำหรับวันนี้ คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์อย่างเพียงพอแล้ว สำหรับท่านที่ต้องการพ้นออกไปจากโรคเบาหวานอย่างสิ้นเชิง จะได้กลับไปใช้ชีวิต สบายตามปกติ นะครับอาการอ่อนเพลียอาการปัสสาวะบ่อย อาการที่นอนไม่หลับต่างๆก็จะได้หายไปสักที ท่านก็จะกลับมาเป็นคนปกติที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับออกกำลังกายเป็นประจำดื่มน้ำเยอะๆอย่านอนดึก ก็ทำให้เรานั้นมี ชีวิตที่สดใสต่อไปในระยะยาวได้นะครับวันนี้ก็ คงจะ รบกวนเวลาเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ